เทรดเดอร์แดนครับ ระหว่างการเทรดแล้วก็ พนันนี่มันต่างกันยังไงครับในมุมมองของคุณ
พนันเอาง่ายๆผมเล่นป๊อกเด้ง ป๊อก8ป๊อก9คุณสามารถวิเคราะห์ได้ไหมว่าคุณมีแนวโน้มที่จะได้ป๊อก8ป๊อก9ไม่ได้ ส่วนเทรดมันวิเคราะห์ได้กราฟมีแนวโน้ม มี indicator มีเครื่องไม้เครื่องมือบอกซึ่งป๊อกเด้งทำไม่ได้
คุณคิดเห็นยังไงกับชาวบ้านที่แบบว่าเฮ้ยการเทรดอ่ะ มันก็เหมือนการเล่นพนัน ในมุมมองของคุณคุณคิดยังไงครับ
เขาไม่เคยคลุกคลีกับการเทรดจริงๆไม่รู้เลยว่าเครื่องมือมันทำอะไรได้บ้างไม่รู้ประสิทธิภาพหรือโอกาสที่ win rate มากกว่า เดาสุ่มสี่สุ่มห้าเขาไม่รู้เลยเพราะว่าเขาไม่เคยคลุกคลี ก็ใครๆก็พูดได้อคติไว้ก่อน